คราวนี้เราจะมาแทรกหน้าเว็บไซต์ต่างๆ ให้มันครบทั้ง สิบสี่ หน้า ตามที่เราออกแบบไว้นะคะ ให้เรามาเลือกที่ ปุ่มคำสั่งด้านข้างนะคะ แท็บคำสั่งด้านข้างที่ชื่อว่า หน้าเว็บนะคะ มาที่หน้าเว็บ เสร็จแล้วเราจะเจอหน้าแรกที่เรากำลังทำงานอยู่นะคะ ก็คือหน้านี้ที่เราเพิ่งเปลี่ยนส่วนหัวไปเมื่อกี้นะคะ ให้เรามาเลือกเครื่องหมายบวกด้านข้าง นะคะ เลือกเป็น เพิ่มหน้าเว็บใหม่ พิมพ์ไปเลยนะคะ อันนี้หน้า หน้าแรกเรามีแล้วนะคะ หน้าที่สอง เกี่ยวกับรายวิชา พอเราพิมพ์เกี่ยวกับรายวิชาเสร็จ จะเห็นว่าเรามีหน้าที่สองของเว็บไซต์เข้ามา จะเห็นว่ามันจะมีปุ่มเมนูขึ้นมาด้านบนนะคะ ตัวนี้เป็นเมนูอัตโนมัติที่ Google Sites เขาสร้างให้เรา โดยเขาออกแบบแล้วว่าโดยส่วนมากปุ่มเมนูจะอยู่ด้านบนกับด้านข้าง เราจะเลือกได้สองแบบนะคะ เดี๋ยวพอเราทำหน้าเสร็จเราจะลองมาเลือกให้มันเป็นเมนูด้านข้างดู แต่เราจะไม่สามารถที่จะดึง ปุ่มเมนูหรือปุ่มการนำทางนี้ ไปไว้ในที่อื่นได้ เราจะไม่สามารถดึงลงมาไว้ด้านล่างของหัวเว็บได้นะคะ มันจะอยู่ด้านบน เพราะมันเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะสำเร็จรูปนะคะ เราก็มาเพิ่มหน้าเว็บใหม่นะคะ หน้า บทเรียน นะคะ แล้วก็เพิ่ม หน้าติดต่อ ครู ติดต่อครูเฉยๆก็ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มอีกหน้าหนึ่งนะคะ ชื่อแหล่ง เรียนรู้เพิ่มเติม จะเห็นว่า เรามีแถวแรกนะคะ ของ Sitemap เราก็คือหน้าแรกเกี่ยวกับวิชา บทเรียนติดต่อครูแล้วก็แหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาสร้างแถวที่สองก็คือหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองแล้วก็หน่วยที่สามนะคะ จะเห็นว่าหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามมันอยู่ภายใต้เมนูของ บทเรียนนะคะ เราก็มาเลือกที่เมนูบทเรียนนะคะ คลิกเลือกบทเรียนแล้วก็จะมีจุดสามจุดด้านข้างนะคะ จุดไข่ปลาสามจุดด้านข้างตรงนี้นะคะ อาจารย์คลิกเลือกเข้าไปแล้วเลือกเป็นเพิ่มหน้าย่อยนะคะ เราก็เพิ่มเข้ามาเป็นหน่วยที่หนึ่ง จะเห็นว่ามันก็จะมีหน้าย่อยหน่วยที่หนึ่งเข้ามานะคะ เราจะเพิ่มหน่วยที่สองอีกก็มาคลิกที่เพิ่มหน้าย่อยเป็นหน่วยที่สองนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเพิ่มหน้าย่อยเป็นหน่วยที่สามนะคะ โอเคค่ะ เราเพิ่มมาสามหน่วยแล้ว มาดูว่าเมนูเปลี่ยนแปลงอย่างไร เมนูจะเห็นว่าตรงบทเรียนมีหน่วยที่หนึ่งเพิ่มเข้ามา หน่วยที่สองและหน่วยที่สาม จะเห็นว่าถ้าเราคลิกไปหน่วยที่หนึ่ง อาจารย์จะเห็นว่าตรงหัวเว็บนี่มันจะเปลี่ยนเป็นหน่วยที่หนึ่งนะคะ คลิกไปหน่วยที่สอง มันจะเปลี่ยนเป็นหน่วยที่สองก็คือมาลิงก์ไปอีกหน้าหนึ่ง ซึ่งหน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม เขาจะเป็นคนละหน้าเหมือนกระดาษคนละแผ่นนะคะ มันจะเป็นอิสระต่อกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรกับหน่วยที่หนึ่ง ก็คือเนื้อหาจะอยู่ในส่วนของหน่วยที่หนึ่งนะคะคราวนี้มาดูตามแผนผังของเรา ในหน่วยที่หนึ่งเรามี Pre-test มีเนื้อหาหน่วยที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เนื้อหาหน่วยที่เนื้อหาที่ หนึ่งจุดสอง แล้วก็ Post Test เรามาสร้างหน้าย่อยในชั้นที่สามกันนะคะ เราก็มาเพิ่มหน้าย่อยนะคะ เป็นสอบก่อนเรียนของหน่วยที่หนึ่งนะคะ เพิ่มหน้าย่อยเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หัวข้ออะไรนะคะ สมมติว่าข้อมูลมีคุณค่า ตัวนี้แล้วแต่อาจารย์จะใส่หัวข้อที่เป็นเนื้อหาของอาจารย์นะคะ หนึ่งจุดสอง การวิเคราะห์ข้อมูล สมมติว่าเนื้อหาอยู่สองเรื่อง แล้วก็เพิ่มเรื่องของสอบหลังเรียนนะคะ โอเคค่ะ จะเห็นว่าเราก็จะเพิ่มหน้าในชั้นที่สามเข้ามาครบแล้วนะคะ เหลือสองชั้นที่สี่ก็คือหน้าส่งงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง และก็หน้าส่งงานที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ อาจารย์มาดูที่เมนูนิดนึง ตรงบทเรียนนะคะ จะเห็นว่าหน่วยที่หนึ่งมันมี drop down list เขาเรียกว่า drop down list อ่า มันจะมีสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ สำหรับขยายและยุบนะคะ ขยายก็คือดูว่าในเนื้อหาของหน่วยที่หนึ่งมีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูที่เพิ่มเข้ามา คราวนี้เราจะมาเพิ่มหน้า ในชั้นที่สี่ก็คือส่งงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กับส่งงานที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ เราก็มาเลือก เราจะให้มันต่อจากหน้า หนึ่งจุดหนึ่ง เราก็คลิก ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เพิ่มหน้าย่อยเป็น ส่งงานกิจกรรม หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็เพิ่มหน้าย่อยเป็น ส่งงาน กิจกรรม หนึ่งจุดสอง จะเห็นว่า ใน หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง จะมีหน้าย่อยหนึ่งหน้าย่อยเพิ่มเข้ามา แล้วมาดูบทเรียนค่ะ พอเราคลิกมา หนึ่งจุดหนึ่ง ก็จะมี หน้าย่อยเข้ามาอีก ถ้าเราไม่ต้องการให้มันแสดงหน้าย่อยของการส่งงาน เพราะว่าเราจะกันไม่ให้นักเรียนเข้ามา คลิกส่งงานเลย แต่เขาจะต้องเข้าไปดูในส่วนของเนื้อหาก่อน เขาถึงจะมองเห็นการส่งงาน ให้เราคลิกตรง สามเหลี่ยม สามจุดนะคะ ข้างๆการส่งงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ มันจะมีสามจุดคลิกไป แล้วเลือกซ่อนจากการนำทางนะคะ พอเราคลิกเลือกซ่อนจากการนำทางนะคะ มันจะปรากฏเหมือนโดนขีดทับ แล้วกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง เราก็ซ่อนจากการนำทางเช่นกัน ก็จะปรากฏเป็นเหมือน กระดาษที่โดนขีดทับ พอเรามาดูบทเรียนนะคะ จะเห็นว่า ตรง หนึ่งจุดหนึ่ง ไม่มีให้คลิกเพื่อที่จะไปต่อที่เมนูส่งงาน หนึ่งจุดสอง ก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นเราจะออกแบบไว้ว่า เราจะเอาเมนูส่งงานนี้ไปไว้ในหน้าของ ข้อมูล ในหน้าของเนื้อหาของ หนึ่งจุดหนึ่ง คือประมาณว่าเด็กเปิดเข้าไปยังไงต้องเจอเนื้อหา เจอวิดีโอต้องอ่านต้องดูก่อน เขาถึงจะไปทำส่งงานได้ นะคะ ก็เป็นการดีไซน์พฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถควบคุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โดยธรรมชาตินะคะ เวลาเขาเปิดเข้าไปยังไงก็ต้องมีการอ่านหรือมีการเรียนรู้ก่อน นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรานำมาไว้ที่เมนูนำทางหมด เด็กอาจจะบอกกันว่าไปคลิกส่งตรงนั้นได้เลย เด็กก็จะไม่รู้ว่ามันมีเนื้อหาที่ต้องศึกษาก่อนที่เขาจะส่งงานกิจกรรมที่หนึ่งกิจกรรมที่สอง นะคะ คราวนี้มาดูการเซตเมนูอีกนิดนึงนะคะ เมนูจะมีได้สองแบบนะคะ ก็คือด้านบน กับเซตเป็นนำทางด้านข้างนะคะ ให้เราไปที่การตั้งค่าการนำทางด้านซ้ายมือของปุ่มเมนูนะคะ แล้วเลือกเป็นด้านข้าง แถบสีเราจะเลือกขาว เลือกดำ หรือเลือกโปร่งใสแล้วแต่เรานะคะ เราลองคลิกไปที่ด้านข้างปุ๊บนะคะ ตอนนี้ยังไม่เห็นจะเห็นเป็นกลุ่มเมนูแบบนี้นะคะ